Good evening. สวัสดีตอนเย็นค่ะ What are you doing here? ทำอะไรอยู่ตรงนี้ Not doing anything. ไม่ได้ทำอะไร Doing what? ทำอะไร I'm working. ทำงานค่ะ ทำงานครับ I'm cooking. ทำอาหารค่ะ ทำอาหารครับ Eat rice. กินข้าว Eat a meal. ทานอาหาร I'm eating. ทานอาหารค่ะ Have breakfast. ทานมื้อเช้า Have lunch. ทานมื้อกลางวัน หรือทานมื้อเที่ยง Have dinner. ทานมื้อเย็น Is it delicious? อร่อยไหม Delicious. อร่อยค่ะ อร่อยครับ Do you want to add more? เอาเพิ่มอีกไหม No. ไม่ Take. เอา I want to do. ฉันอยากทำ Doing what? ทำอะไร Working alone. ทำงานคนเดียว I'm alone. อยู่คนเดียวค่ะ อยู่คนเดียวครับ I'm going alone. ไปคนเดียวค่ะ ไปคนเดียวครับ Impossible. เป็นไปไม่ได้ Possible. เป็นไปได้ Must try. ต้องลอง To know. ถึงจะรู้ Can you do it? ทำได้หรือไม่ I want to try. ฉันอยากลอง โอเค ได้ค่ะ ได้ครับ How are you? เป็นไง That's good. ก็ดีนะ Not good. ไม่ดี Try again. ลองอีกไหม Don't try again. ไม่ลองอีกแล้ว What are you waiting for? รออะไร Waiting for my boyfriend. รอแฟน Waiting for friend. รอเพื่อน
I went to the front of the house.
Waiting for the car. รอรถ Where are you going?
To
ไปไหน Go to work. ไปทำงาน Go to travel. ไปเที่ยว
I went to
Going to the airport. ไปสนามบิน Go abroad. ไปต่างประเทศ Go buy food. ไปซื้ออาหาร Go to the market. ไปตลาด Go to the department store. ไปห้างสรรพสินค้า Go to church. ไปโบสถ์ Go to party. ไปงานปาร์ตี้ Go to school. ไปโรงเรียน Go to hotel. ไปโรงแรม Go to the movie theater. ไปโรงหนัง Go to the backyard. ไปสวนหลังบ้าน Go to the park. ไปสวนสาธารณะ Go to the grass. ไปสนามหญ้า Go for a walk. ไปเดินเล่น Shall we go for a walk? ไปเดินเล่นด้วยกันไหม Go running. ไปวิ่ง Will you go running with me? ไปวิ่งกับฉันไหม Will you go to work with me? ไปทำงานกับฉันไหม
ว่าไม่ถูก
Can I go? ฉันไปได้ใช่ไหม
Correct. ฉัน
Yes, you are my wife.
ฉัน
ได้ คุณคือภรรยาของฉัน
Yes.
Yes, you are my boyfriend. ได้ คุณคือแฟนของฉัน Yes, you are my fiancé. ได้ คุณคือคู่หมั้นของฉัน Yes, you are my lover. ได้ คุณคือคนรักของฉัน
พบกันที่นั่นใช่ไหม
You go get ready. คุณไปเตรียมตัวนะ I am waiting.
So what do you say?
ฉันรอ I am ready.
Too easy.
ฉันพร้อมแล้ว Ready, let's go. พร้อมแล้วไปกัน Make yourself comfortable. ทำตัวตามสบายนะ Tell me what you want. ต้องการอะไรบอกฉันนะ Are you okay?
You are beautiful people.
คุณเป็นไรไหม I feel good. ฉันรู้สึกดี Are you happy?
I don't understand.
คุณมีความสุขไหม
ฉันไม่เข้าใจ
Yes, I'm very happy. ใช่ ฉันมีความสุขมากๆ Today I would like to end the clip here. วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip.
You have to go.
คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ
คิดว่าคุณต้อง
Thank you for watching. ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ
Yes.
อุบัติเหตุ
Thank you for listening. ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ
Why did you have
Thank you for clicking follow. ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ